กราบสวัสดีครับ ครับวันนี้ตรงกับวันอาทิตย์วันที่ห้าตุลาคม สองห้าหกแปด วันนี้ผมมีภารกิจที่จะเดินทางไปจังหวัดร้อยเอ็ดนะฮะ ก็ตื่นแต่เช้าเตรียม กับคงกับข้าวไว้ให้คุณแม่ เสร็จแล้วก็จะรีบเดินทางรีบไปรีบกลับนะครับ ช่วงนี้ ทางการเมืองหรือจะเป็นด้านศาสนาก็ น่าวิตกนะครับท่าน เพราะว่า เอ่อกระทรวงที่ ควรจะเป็นของชาวไทยพุทธดูแล กลับให้ คนศาสนาอื่น มาเป็นเสนาบดี ในจุดนี้ก็น่าห่วงนะครับ ผมก็คิดว่าเรื่องนี้ผมจะต้องทำคลิปออกมาสักสักวันหนึ่ง ตอนนี้ขอเก็บรวบรวม รายละเอียดนิดหนึ่ง ทำไมถึงออกมาเป็นรูปนี้ ซึ่ง ครูบาอาจารย์ท่านก็ มีความห่วงใยในจุดนี้นะฮะ มันเป็นจุดที่เปราะบางมาก แล้วก็น่าวิตกนะครับเพราะว่า สิ่งต่างๆที่ ที่เกิดขึ้นมันเป็นสิ่งที่เราไม่เคยคิดว่าจะจะมาเจอสภาพในจุดนี้ได้ นี่ฮะก็ ด้วยความห่วงใยนะฮะ ซึ่งตัวผมเนี่ยผมมีความตั้งใจมากเลยว่า เราอยากจะตั้ง พรรคการเมืองที่เป็นของชาวพุทธตรงๆเลย ซึ่ง ก็ เรายังหาจุด จุดเริ่มต้นก็ ก็ต้องใช้เงินทั้งนั้นแหละครับ ทำให้ผมเป็นห่วงในจุดนี้มาก ก็พยายามครับพยายามที่จะทำให้ ความคิดและก็ จุดมุ่งหมายที่บุคลากรที่มีความ คิดเหมือนผมเนี่ย มาทำพรรคการเมือง ก็ขอกำลังใจชาวไทยด้วยนะครับว่า ด้วยการลงพื้นที่มาเป็นเวลาหลายปีนะครับซึ่ง เราก็ยังหาจุด จุดที่เราจะสามารถก้าวไปถึงจุดที่เรา หวังและก็ต้องการนี้ยังยังมองไม่เห็นนะฮะ มันต้องใช้ทุนมากทีเดียวครับในการ ทำงานในตัวนี้ ซึ่งตัวผมก็ พยายามครับ จะพยายามให้สุดความสามารถที่จะทำในสิ่งที่ตน เอ่อ บุคคลที่มีความคิด เอ่อก็พูดง่ายๆว่าว่า ตอนนี้กำลังเตรียมบุคคลที่มีอุดมการณ์เดียวกันนะฮะ เอามา สัมมนาเอามาประชุมเพื่อที่จะ สรุป ว่าเราจะเดินทางกันยังไง นะฮะเพราะว่า เราไม่สามารถที่จะพึ่งพา พระคุณเจ้าได้เลย เพราะว่า ถ้าหากเสนาบดีเขาเป็นศาสนาอื่น เมื่อคำสั่งออกมานะฮะ ก็ต้องปฏิบัติตาม เหนื่อยครับเหนื่อยมาก ก็คงจะต้องเหนื่อยอีกสัก แต่ผมก็มีความหวังนะฮะประเทศไทยเป็นเมืองที่ มีคุณธรรมสะอาดไม่เอาเปรียบใคร ผมคิดว่าเราจะสามารถ ผ่านอุปสรรคเหล่านี้ได้แต่ก็ต้อง ต้องใช้เวลานะฮะ เพราะว่าลูกหลานไทยเรา คิดว่า สบายมาจนเคยชินก็ไม่คิดว่าจะมีใครเข้ามา ทำร้ายนะฮะ ก็เขาเตรียมตัวกันมานานละ นะฮะวันนี้ผมก็ขอเปิดใจพูดด้วยความจริงใจนะฮะ ก็เรียนให้ทุกท่านทราบว่าอย่าไปกลัวนะครับ คนเราอยู่ที่ไหนมันก็ตาย เมื่อตายแล้วเราก็ เราฝาก ชื่อเสียงไว้หน่อยนะครับฝากชื่อเสียงไว้ อยู่ที่ไหนก็ตายเห็นไหมบางบางคนเดินทางไปทำงานต่างประเทศไปเสียชีวิตก็ต้องกลับมาอยู่ ที่บ้าน นะครับก็ฝากไว้ด้วย แล้วก็ใครเห็นคลิปนี้ก็ อย่าไว้ใจใครเด็ดขาดนะฮะ เพราะว่าท่านก็คงดูแล้ว เราต้องเป็นที่พึ่งแห่งตนนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่ากราบสวัสดีครับผม